สถานการณ์ตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องตื่นเต้นแต่อย่าเพิ่งไปเอาโอ้โหจะมีการรบกันยิ่งใหญ่ส่วนเรื่องสงครามโลกครั้งที่3ยังไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะเกมนี้ถ้าหากบอกอิหร่านรบแล้วชนะป่านนี้รบกันไปนานแล้วแต่ตัวนี้มันมีความเสี่ยงไงเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อธิบายว่าทำไมวันนี้มันถึง 7-8 วันแล้วแต่ความเสี่ยงมันยังมีอยู่ แต่ขณะเดียวกันก็จะทำให้โลกทั้งโลกเนี่ยอยู่ที่จุดให้ยังไม่พร้อมอีกอย่างหนึ่งก็ต้องการอิสราเอลตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาแต่ขณะเดียวกันอิสราเอลก็บอกว่าผมรู้นะคุณทำท่าอยากให้ผมตื่นเต้นเพื่อให้เราเผลอถึงจุดหนึ่งผมอาจจะเล่นก่อนเพราะขณะนี้มันถึงอีกเป็นเหตุว่า 7-8 วันยังหาสูตรอันนี้ไม่ได้แต่ในขณะนี้ไม่ได้หมายความว่าปลอดภัยอิหร่านอะไรยังบุกอยู่เพียงแต่ว่าจะหาตรงไหนนะครับที่จะเกิดที่ตรงนี้ หลายฝ่ายเลยทั้งอเมริกาทั้งไม่อยากให้สงครามมันลามปามไปแต่สิ่งที่เป็นอันตรายก็คือไอ้ตอนคาราคาซังอยู่เนี่ยทางด้านขวาจัดเนี่ยหึ่มอยู่ตลอดเวลาในอิสราเอลอเมริกาก็ต้องพยายามทำงานเต็มที่เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้การหึ่มตัวนี้ก่อให้เกิดผลเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆยังน่าตื่นเต้นอยู่ เพราะว่าทางด้านของอิหร่านกับนั่นต้องการที่จะเรียกว่าล้างแค้นให้สมเพื่อที่จะรักษาศักดิ์ศรีเรื่องของอะไรต่างๆแต่ขณะเดียวกันก็ไม่อยากที่จะลามปามจนกระทั่งเกิดสงครามจะทำยังไงหาสูตรในลักษณะเพราะสูตรเดิมจะไปเล่นเก่าไม่ได้แล้วหาสูตรใหม่เนี่ยจะต้องทำไงคือเล่นหนัก เพื่อที่จะไม่ให้เสียหน้าแต่ไม่หนักจนกระทั่งลามปามกลายมาเป็นเขาเรียกว่าสงครามนะครับใหญ่เลยเพราะว่าตอนนี้นั่นหมายความว่าต้นทุนมันสูงขึ้นเห็นไหมครับแต่ขณะเดียวกันก็จะทำให้โลกทั้งโลกเนี่ยอยู่ที่จุดให้ยังไม่พร้อมอีกอย่างหนึ่งก็ต้องการอิสราเอลนั่งฮะตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานะครับอยู่ตลอดเวลาแต่ขณะเดียวกันอิสราเอลก็บอกว่าผมรู้นะคุณทำท่าอยากให้ผมตื่นเต้นเพื่อที่อะไรครับเพื่อให้เราเผลอหรือถึงจุดหนึ่งผมอาจจะเล่นก่อนเพราะขณะนี้มันถึงอีกเป็นเหตุว่า 7-8 วันยังหาสูตรอันนี้ไม่ได้แต่ในขณะนี้ไม่ได้หมายความว่าปลอดภัยอิหร่านอะไรยังบุกอยู่เพียงแต่ว่าจะหาตรงไหนนะครับที่จะเกิดที่ตรงนี้อันนี้ก็เป็นเพราะหลายฝ่ายเลยทั้งอเมริกาทั้งไม่อยากให้สงครามมันลามปามไปเพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังคือว่า มันเกิดสมมุตินะมีการเล่นงานเราลองวาดภาพดูครับถ้าตอนนั้นน่ะอิหร่านนะครับบอกล่วงหน้าแล้วปรากฏอเมริกากับ อิสราเอลยิงอะไรครับ ขีปนาวุธของนั่นไม่ใช่ 99% ยิงได้ 70% นั่นหมายความว่า 20% เนี่ยนะครับเข้ามาถล่มดังได้อิสราเอลนั่นแหละครับ
อืม
สงคราม
คือถ้าความเสียหาย
ลามปามเลย นึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะสิ่งที่น่ากลัวก็คืออะไรครับ
ค่ะ
ทั้งอเมริกาทั้งด้านอิหร่านขณะนี้ก็ต่างฝ่ายต่างพอรู้ถึงขนาดไหนถ้าคุณดูนะทางด้านอเมริกายังไม่ได้ย้ายคนของเขาในอิสราเอลนะครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับถ้าว่าจะรบกันจริงๆแล้วเนี่ยป่านนี้ย้ายแล้วถึงนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นในกรณี
ใช่ ก่อนหน้านี้ไปสั่งอพยพที่เลบานอน แต่ที่อิสราเอลนี่เงียบ
ใช่เลย คุณเห็นได้ยังครับ เพราะว่าถ้าอิสราเอลยิงเนี่ยมันยิงทั้งในทั้งประเทศเลยอะ นึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นอเมริกาเห็นไหมที่เขายังไม่ได้ย้ายก็เพราะนึกเขาคิดว่ายังไม่ถึงตรงนั้น อันนี้เป็นส่วนหนึ่งถึงอยากให้เราเนี่ยติดตามข่าวสารหนังสือพิมพ์หลาย ๆ ฉบับ หรือเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอย่าไปฟังแต่เรื่องของอะไรครับไอ้โซเชียลมีเดียโอ้โหออกมามันมากเลย
ค่ะอาจารย์
เพราะขณะนี้อาจารย์ยังบอกว่าอันตรายยังมีอยู่ แต่ถ้าดูแล้วเนี่ยครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้หลีกเลี่ยง แต่ทางด้านของ อิหร่านกับกลุ่มติดอาวุธนะครับเขาก็มีความจำเป็นที่จะต้องอะไรครับต้องมีการแก้เผ็ดให้มันสมน้ำสมเนื้อแต่ขณะเดียวกันจะแก้เผ็ดเพื่อไม่ให้มันลามปามมันสู่ตอนนี้ ยังมันก็ยังหาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นอันตรายก็คือว่า นะครับหนึ่ง มีการแก้เผ็ด รุนแรงแต่ไม่ได้ตั้งใจแต่พลาด พอพลาดปั๊บกรณีอิหร่านโทษนะอิสราเอลภายใต้ขวาจัดเล่นหนักเลย เห็นไหมครับซึ่งอันนี้อาจจะทำให้เกิดการขยายวงไปสู่เรื่องสงครามภูมิภาคได้เหมือนกันแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วยังไม่ต้องตื่นเต้นถึงขนาดโอ้จะเกิดอะไรขึ้นมาแต่ก็ต้องตื่นเต้นนะไม่ตื่นเต้นนะครับอาจารย์ก็ตื่นเต้นแต่ต้องนะครับอย่างที่คราวที่แล้วอาจารย์ก็มาคุยให้ฟังบอกว่าโอกาสที่จะลบนะตอนนั้นน่ะมันมีน้อยแต่ก็ตื่นเต้นแต่คราวนี้น่าตื่นเต้นมากขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่าเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับกับอีกส่วนหนึ่งถ้าโชคดีนะครับก็คือรักษาหน้าให้ทุกฝ่ายเลย
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ก็คือหาทางลงเรื่องของการทูตซึ่งขณะนี้อเมริกาอียิปต์กับอะไรต่างๆกำลังทำหน้าที่อยู่และคุณอย่าลืมนะการส่งสัญญาณไปยังอิหร่านนะครับไม่ใช่แค่ทางด้านอเมริกา ทางด้านของจอร์แดนซาอุดิอาระเบียก็ส่งสัญญาณไปยังอิหร่านหมดเลยว่าเฮ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะนั่นหมายความว่าอเมริกาเอาจริงด้านต่างๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่ อิหร่านตอนนี้พอทำได้ นะครับอีกอันหนึ่งก็คือใช้อีกเส้นทางหนึ่งครับเพื่อที่จะรักษาหน้าใช้เส้นทางทางการทูตโดยผ่านองค์กรนะครับอิสลามิก นะครับเขาก็มีการประชุมอะไรครับเรื่องขององค์กรทางด้านของอิสลามซึ่งก็มีซาอุดิอาระเบียมีการประณามเรื่องของทางด้านอิสราเอลซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเท่ากับเป็นการให้ชัยชนะกับ
ค่ะ
ทางด้านอิหร่านนะครับเพราะว่าสามารถใช้องค์กรเนี่ยซึ่งเป็นองค์กรที่
ค่ะ
ใช้ประณามเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการตอบสนองว่าเฮ้ยผมก็ใช้วิธีทางด้านกฎหมายเพราะอิหร่านพูดอยู่ตลอดเวลาผมจะเล่นงานคุณแต่เล่นอยู่ในกรอบของอะไรครับกฎหมายระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นก็มีการประชุมแล้วก็มีการซาอุดิอาระเบียก็ออกมาประณาม
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่ทางด้านอิหร่านพยายามทำเพราะโดยสรุปสถานการณ์ตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องตื่นเต้นแต่อย่าเพิ่งไปนะเอาโอ้โหจะมีการรบกันยิ่งใหญ่ส่วนเรื่องสงครามโลกครั้งที่3ยังไม่ต้องพูดถึงครับยังไม่ถึงเวลาที่เราจะมาวิเคราะห์นะครับมีที่ไหนครับไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ผลประโยชน์แห่งอะไรครับทางด้านรัสเซียก็
อาจารย์ ค่ะ
จะพะวงอยู่กับเรื่องตอนนี้รัสเซียก็พะวงอยู่ทางด้านยูเครนนะครับแล้วก็อะไรต่างๆจะให้อาวุธก็มีขอบเขตจำกัดทำได้ยังไงจีนเองก็ไม่ได้ยุ่งเพราะตัวเองก็มีประเด็นปัญหาเพราะฉะนั้นจะรบกันเมื่อไหร่
แต่คือแบบนี้ ทางพันธมิตรของอิหร่านเขาจะ action ยังไงคะอาจารย์คือถ้าอิหร่านเนี่ยยังคงต้องรอการวางแผนคือ ฝั่งของศักดิ์ศรีก็ต้องรักษานะคะ แต่ว่าจะ miscalculation หรือว่าโจมตีพลาด มันก็จะกลายเป็นมีความเสี่ยงนะคะ แบบนี้ เฮสบอลเลาะห์นะคะ ฮูตีนะคะ หรือว่ากลุ่มอื่นๆ เขาจะต้องชะลอตามอิหร่านไปด้วยหรือเปล่าคะ
ถามเลยครับถ้าไม่มีอิหร่านช่วย พวกนี้จะรบได้ยังไงครับ เขาจะอยู่อโลนหรือครับ นึกภาพครับว่าพวกนี้ต้องร่วมกันนะเพราะสิ่งที่เขาต้องการร่วมกันคือจะได้ผลเล่นกันหลายสายจากฮุตติอันหนึ่งจากเลบานอนอันหนึ่งแต่ว่าเล่นกันแบบนี้เขายังมีความรู้สึกโอ้มันหนักหนาเพราะว่าอะไรครับเกมนี้ไม่ใช่อิสราเอลอย่างเดียวนะครับเกมนี้อเมริกาและกองกำลังขึ้นมาเต็มที่เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นอีกส่วนหนึ่งถ้าคุณดูการทูตนะครับ ทางด้านรัสเซียตอนนี้เป็นประธานของคณะมนตรีความมั่นคง คุณเห็นข่าวไหมครับรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียก็มาพูดกับอิหร่าน ในลักษณะไหนครับบอกให้อิหร่านคล้ายๆนะครับอดทนเอาไว้ นะครับเพราะฉะนั้นรัสเซียเองก็ไม่อยากที่จะให้เกิดการขยายตัวของอะไรครับการรบเพราะถ้าคุณเป็นรัสเซียนะเกิดรบกันนะอิหร่านเนี่ยถูกทำลายด้านฐานอาวุธเกิดทางอะไรต่างเหล่านี้กระทบกับทางด้านของรัสเซียด้วยเพราะเกมนี้นะถ้าหากบอกอิหร่านรบแล้วชนะป่านนี้รบกันไปนานแล้วแต่ตัวนี้มันมีความเสี่ยงไงเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อธิบายว่าทำไมวันนี้มันถึง 7-8 วันแล้วมันยังแต่ความเสี่ยงมันยังมีอยู่เพราะฉะนั้นในความเห็นอาจารย์นะครับก็คือว่ามันมี2ทาง ทางหนึ่งนะครับแก้เผ็ด แล้วก็อะไรครับแล้วก็แก้ได้ในลักษณะที่เขาเรียกว่าตอบสนองเหมือนครั้งแรกเลย เล่นเป็นลักษณะหนักแต่ก็ไม่ได้ลามปามอันนี้ถ้าดีที่สุดอยู่ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทางด้านนี้ สอง miscalculation ต้องการแบบนั้นแต่พลาด อันนั้นก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยอาจจะอะไรเรื่องใหญ่มีสองวงคือรบกันระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธ กับอิหร่านอีกประเด็นหนึ่งนะครับต้องแยกออกมาที่ประเด็นนะครับกับติดอาวุธอาจจะเรียกว่ามีโอกาสจะเกิดได้ง่ายกว่ากับทางด้านอิหร่านเพราะต้นทุนมันสูงขึ้นกับอันที่3นะครับก็คือสามารถหาทางลงทางด้านการทูต นะครับในการที่จะอิสราเอลยอมเจรจาเพื่อลดเขาเรียกว่าอะไรครับอุณหภูมิตรงนี้เพื่อที่จะทำให้ทางด้านของอิหร่านอะไรมาไม่ถึงกับเรียกว่าอะไรครับ อะไรครับมีความรู้สึกว่ารักษาหน้าให้นะครับในกรณีนี้แต่สิ่งที่เป็นอันตรายก็คือ ไอ้ตอนคาราคาซังอยู่เนี่ย นะครับ ทางด้านขวาจัดเนี่ยหึ่มอยู่ตลอดเวลาในอิหร่านในอิสราเอลนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นหึ่มถ้าเป็น
ค่ะ
preempt เนี่ยมันก็ยุ่งอเมริกาก็ต้องพยายามแต่ทำงานเต็มที่เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้การหึ่มตัวเนี้ย ก่อให้เกิดผลเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆยังน่าตื่นเต้นอยู่แต่อย่าเพิ่งไปโอ้โหจะเกิดไอ้นู่นเกิดไอ้นี่นะครับส่วนเรื่องสงครามโลกครั้งที่3อย่าเพิ่งไปพูดถึงเลยครับนะครับเพราะว่าในกรณียังไม่ได้ถึงจุดที่จะต้องมาพูดถึงตรงนี้ทั้งอเมริกาทั้งรัสเซียทั้งอะไรไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะไม่ใช่เป็น สำหรับรัสเซียกับทางด้านของจีนทางตะวันกลางไม่ใช่เป็น vital interest ของเขาแต่สำหรับอเมริกากับตะวันตกนี่ใช่เพราะว่าถ้าหากว่าอิสราเอลไปแรงของตะวันตกในการที่จะอะไรครับรักษาเขาเรียกว่าฐานอำนาจในตะวันออกกลางเนี่ยเปลี่ยนแปลงก็ไปกระทบกับโอ้โหภูมิรัฐศาสตร์อย่างมโหฬารเพราะฉะนั้นในกรณีสำหรับอเมริกากับโดยกับยุโรปโดยอเมริกามันเป็น vital interest นะครับ และก็ยังเป็นคะแนนเสียงที่สำคัญด้วยเพราะฉะนั้นถึงเหตุผลว่าทำไมอเมริกาถึงให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ครับ
ค่ะแล้วคือถ้ามองเหตุผลจากที่อเมริกานั้นระบุขึ้นมานะคะในมิติของเศรษฐกิจบ้างนะคะที่บอกว่าอิหร่านเนี่ยจะต้องเจอความเสียหายของเศรษฐกิจอย่างร้ายแรงเลยนะคะแล้วก็เสถียรภาพของรัฐบาลชุดใหม่ด้วยนะคะมิติของการเมืองความมั่นคงนะคะและที่สำคัญเนี่ยเศรษฐกิจมีผลไหมคะที่ทำให้อิหร่านต้องคิดหนักขนาด
ใช่ครับ ใช่ครับคุณอย่าลืมนะฮะรัฐบาลของอิหร่านเนี่ยเป็นสาย เหี่ยวเป็นสายกลาง นะครับไม่ใช่สายเหี่ยวนะฮะแต่คือถ้าดูโครงสร้างทางการเมืองคุณเป็นรัฐบาลจริงแต่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสงครามเกี่ยวข้องทหารอยู่ภายใต้อำนาจของผู้นำสูงสุดนะครับของโคเมเนนึกออกไหมครับแล้วก็อยู่ภายใต้สูงสุดของกลุ่มที่เขาเรียกว่า National Guard อะนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นประธานาธิบดีเป็นประธานจริงแต่อำนาจในส่วนนี้ยังขึ้นอยู่กับทางด้านอะไรครับเขาเรียก National Guard นึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เป็นสายเหี่ยวที่อยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นในกรณีแต่ยังไงก็ตามนะครับผู้นำเหล่านี้ต้องคำนึงถึงว่าหนึ่งเศรษฐกิจคุณนะครับพอโดนเล่นงานเศรษฐกิจ10 ปียังไม่ฟื้นเลย นี่จะโดนหนักเข้าไปอีก สอง ประชาชนก็ไม่พอใจเพราะอะไรถูก sanction ปั๊บแรงกดดันจากภายในมหาศาลเลย เห็นไหมครับ สาม พอมีการการนี้ปั๊บเนี่ยครับความเสียหายจะเกิดขึ้นอีกมากมายเพราะฉะนั้นในกรณีมันก็จะเกิดเรื่องของอะไรครับรัฐบาลซึ่งเพิ่งตั้งขึ้นมาเนี่ยมันก็จะอยู่ในฐานะล่อนแล่นขึ้นมามากเพราะฉะนั้นองค์ประกอบ3-4อันเนี้ยก็เป็นองค์อีกองค์ประกอบหนึ่งที่ทางด้านอิหร่านต้องคิดถึงด้านเศรษฐกิจเฮสโบลล์ก็ต้องคิดเศรษฐกิจเพราะอะไรครับเพราะตอนนี้ไม่เหมือนตอน 2006 ตอนนี้เศรษฐกิจย่ำแย่แล้วก็เรื่องของอะไรครับความยากจนต่างๆของฐานเสียงเขาอะมากมายมหาศาลจำนวนเยอะเลยนะครับ <coughs> ไม่อยากและเขารบกันอย่างนี้ <coughs> มันไม่ใช่รบกันเฉพาะเฮสโบลล์ที่อยู่ทางตอนใต้นะฮะที่มาอยู่ในเขตปลอดทหารที่เล่นงานรบกันนี้อิหร่านต้องเข้าไปบุกในไหนในเลบานอนเลยนึกภาพไหมและอีกอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับซีเรีย ซึ่งอันนี้ทางด้าน อะไรครับทางด้านของ รัสเซียเขาไม่ต้องการเพราะซีเรียนะยังอยู่ในฐานะเพิ่งฟื้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้ปั๊บถูกเล่นงานด้วยเพราะฉะนั้นจะกระทบกับความไม่มั่นคงของระบบของซีเรียด้วยซึ่งอันนี้เป็นพันธมิตรของรัสเซียทั้งหมดเพราะรัสเซียเองก็ไม่อยากให้สถานการณ์บานปลายไปถึงขนาดนั้นอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ทำไมว่าสถานการณ์มาถึงอยู่นั้นอึมครึมฮะในขณะนี้ครับ
ค่ะแต่เมื่อสักครู่ที่อาจารย์พูดก็น่าสนใจนะคะคือในเมื่ออำนาจสูงสุดเนี่ยอยู่ที่อายาตอลเลาะห์นะคะคอเมเนอีนะคะซึ่งเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณซึ่ง ก็มีความเชื่อนะคะในเรื่องของ ศักดิ์ศรีนะคะศาสนานะคะแล้วก็สิ่งที่เป็นจุดยืนของเขานะคะประเด็นเรื่องของผลกระทบทางเศรษฐกิจความกังวลใจเรื่องของการเมืองเสถียรภาพหรือว่าแม้แต่กระทั่งผลประโยชน์ของทางมหาอำนาจที่เป็นพันธมิตรเนี่ย เขาจะคำนึงถึงมากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะวิธีคิดอาจจะต่างค่ะอาจารย์
โอเคอันนี้ง่ายมากเลย คิดครับ นะครับมันไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณด้านอุดมการณ์ไม่คิด เพียงแต่วิธีการคิดง่ายๆนั่นคืออะไรครับ เช่นตอนที่ ประชาชนน่ะลุกฮือขึ้นมาเยอะ เขาก็อุดมการณ์เต็มที่ นะครับเต็มที่ที่เขาอุดมการณ์เต็มที่เพราะอะไรถ้าคุณแม่อุดมการณ์เต็มที่มีโอกาสที่รัฐบาลพังนะ
อืม เขาก็จะอยู่ไม่ได้
มันต้องเล่นเต็มที่ เข้าใจไหมครับแต่คราวนี้ถ้าคุณอุดมการณ์จัด คุณไม่ใช่เป็นฝ่ายกระทำนะตอนที่อยู่คุณเล่นกับประชาชนคุณฝ่ายกระทำตอนนี้คุณอาจจะถูกกระทำจากพลังอำนาจที่เหนือกว่าในกรณีนะครับคุณอุดมการณ์ตรงนี้รักษาอุดมการณ์ได้ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เขาต้องคิดเพราะพวกเขาผู้นำเหล่านี้เขาฉลาดเขาจะต้องมีการเขาเรียกว่า calculate กันระหว่างอะไรน้ำหนักที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นไม่ใช่บอกว่าเป็นอุดมการณ์แล้วจะเป็นที่ตรงนี้เป็นไปไม่ได้นะครับเรื่องของนโยบายต่างประเทศมันมีความลึกซึ้งมากไปกว่าที่ตรงนั้นและหลายต่อหลายครั้งนะครับเขาบอกว่าอะไรครับหลายแห่งนะเขาเรียก double standard ดูอย่างอเมริกานี่ครับในแง่อุดมการณ์ liberal democracy เอาเข้าจริงๆ double standard บางประเทศโอ้โหนะครับเป็นเผด็จการสนับสนุนเต็มที่เพราะเขาต้องคิดถึงผลประโยชน์แห่งชาติเขาอันเดียวกันเลยครับนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการคำนึงถึงที่ตรงนี้ด้วยครับ
แล้วระหว่างที่โลกรอลุ้นด้วยความระทึกนะคะอาจารย์ประเมินผลกระทบนะคะว่ามันจะมีผลมาถึงภาพของเศรษฐกิจการลงทุนยังไงนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของราคาน้ำมันแล้วก็ทองคำในช่วงนี้ค่ะอาจารย์
ถ้าใครตอบได้เนี่ยครับผมต้องยอมยกนิ้วให้เลยครับ เพราะอะไรครับเป็นเทวดาครับ